สวัสดี FC แป๊ะ ชัยยศนะครับทุกท่าน วันนี้ มาคุยต่อเรื่องในจากคลิปที่แล้วนะฮะ คลิปที่แล้วที่ว่า ผมพยายามเลิกยาเสพติดแล้วก็เพื่อที่จะรอรับอภัยปี 2525 ก็คือฉลองกรุงเทพ 200 ปีแต่ก็ ผิดหวัง พลาดหวังนะครับ ก็หลังจาก ปี 2525 เมื่ออภัยประกาศ ออกมา หลายคนที่มีความหวังว่าจะได้กลับบ้าน หลายคนที่มีความหวังว่าโทษจะลดลงน้อยลง ก็ ผิดหวังกันไป <laughs> ผิดหวังกันไปหลายคนนะครับ เพราะว่าอภัยก็ให้น้อยน้อยมากให้น้อยกว่าที่เคยผ่านมาทุกครั้งด้วยซ้ำหลังจากที่ก่อนหน้านั้นนะเขาประกาศว่า จะยิ่งใหญ่ ฝ่าที่เคยเป็นมาฝ่าที่เคยมีมาฝ่าที่เคยให้มาแต่แล้ว พอความจริงปรากฏก็ได้น้อยฝ่าทุกครั้งที่เคยผ่านมา คนที่ นักโทษที่ ติดคดีใหญ่ๆโทษเยอะๆโทษตั้งแต่30ปี40ปี50ปีตลอดชีวิตโทษประหาร อะไรแล้วแต่พวกนี้ต้องอาศัยอภัยทั้งสิ้นเพราะว่า โดยจำนวนโทษแล้วเราไม่มีปัญญาติดให้ครบ ยังตัดสินเรา50ปีเนี่ย ถ้าไม่มีอภัยเลยเนี่ยเราจะอยู่ไม่ได้50ปีอยู่ไม่ได้หรอกนะครับ มันนานเกินไป แล้วก็ ไม่มีโอกาสที่จะออกมาเป็นอิสระ อยู่กับครอบครัวอยู่ในสังคมเหมือนเดิม ก็ ทุกปีทุกปีก็จะมีอภัยโทษ ส่วนมากจะมีในวันที่5 ธันวา ซึ่งเป็นวันเกิด ของ พระบาทสมเด็จ ภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งท่านก็จะให้ทุกปีตอนสมัยท่านอยู่นะแล้วก็ให้1 ใน 2ด้วย แต่ว่านักโทษในยุคนั้นน่ะมันไม่มีคดียาเหมือนกับสมัยนี้ คือคดียามันมีประมาณสัก 2-3% ซึ่งเป็นพวกราชา ที่ถูกจับเข้าไปแล้วก็พวกต่างชาติที่เข้ามาแล้วก็มาขนไปนึกว่าไปง่ายก็ขนกลับทางเครื่องบินแล้ว ก็โดนจับ นอกนั้นจะเป็นพวกคดี ชิง ตั้งแต่คดีชิงพยายามฆ่าชิงฆ่า คดีปล้น คดีปล้นฆ่า คดี รับจ้างฆ่า จ้างวานฆ่า จับ ตัวเรียกค่าไถ่ ฆ่า ข่มขืน แล้วฆ่ามันจะเป็นคดีพวกนี้หมดในยุคนั้น ซึ่งนักโทษ ไม่ได้แน่นเหมือนในยุคนี้ ถึงเรามองว่าเยอะแต่ว่ามันก็ไม่เท่ายุคนี้เพราะยุคนี้มันแน่นจนล้นจนเกิน limit ที่ทางเรือนจำเขาจะรับได้แต่เขาก็จะต้องรับเพราะว่ามันขยายไม่ได้มันขยายไม่ทันมันก็แน่น นี่คดีพวกที่กล่าวมันเนี่ยคือต้องอาศัยอภัยโทษทั้งสิ้น เขาจะมีคำพูดว่า มาอยู่ระหว่าง คุณต้องรอญาติ เด็ดขาด รออภัย คือสมัยที่เราโดนจับอยู่ขาระหว่างเป็นยังสู้คดีอยู่ยังไม่ตัดสินยังไม่เป็นนักโทษเด็ดขาดญาติก็ไปมาส่งเสียไปขึ้นศาลไปสู้คดีไปอะไรก็ญาติก็จะมาบ่อย แต่พอตัดสินตูมไปแล้วเนี่ยสมมติว่าตัดสิน30 ปี40 ปี50 ปี มันมองเห็นอนาคตแล้วว่า ญาติเขาก็จะมองเห็นแล้วว่ามันจะเยี่ยมกัน บ่อยไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องนานๆมาครั้ง นักโทษก็จะต้องทำใจ ว่าญาติจะมาดูแลไม่ได้เหมือนเมื่อตอนระหว่างคดีแล้วนะตอนสู้คดีแล้วนะเพราะเองเด็ดขาดแล้วก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ รออภัยโทษ ได้รับอภัยเมื่อไหร่ก็นั่นแหละได้ออก คืออภัยเนี่ยมันจะลดโทษลงไปทีละน้อยทีละน้อย ลดตามชั้นคือนักโทษจะมีชั้นแล้วก็เวลาเขาประกาศ ราชกิจฎีกาพระราชทานอภัยโทษเนี่ยเขาก็จะให้เป็นชั้น ไล่ไปว่าชั้นเยี่ยมเท่าไหร่ชั้นดีมากเท่าไหร่ชั้นดีเท่าไหร่ชั้นกลางเท่าไหร่เขาก็จะให้ตามชั้น เจ้าหน้าที่ทะเบียนเขาก็จะหักโทษเรา ตามนั้น แล้วก็ เขาเรียกใบแดงใบแดงแจ้งโทษที่มันอยู่ที่ห่อทะเบียนในเรือนจำนั่นแหละมันจะมีทุกคนมีทะเบียนทุกคน มีใบคำพิพากษามีใบแจ้งโทษใบแดงแจ้งโทษอยู่ก็จะ ลดหย่อนไป ตามขั้น ใครได้เท่าไหร่ใครเหลือเท่าไหร่ใครจำมาเท่าไหร่ นะครับ ปีพ.ศ. 2525เนี่ยหลังจากประกาศอภัยโทษแล้วเนี่ยผมได้ชั้นเยี่ยมแล้วตอนนั้นเป็นชั้นเยี่ยมเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม เหลือโทษ36 ปี 8 เดือน วันจำก็5 ปี จำได้5 ปี ก็เท่ากับโทษยังเหลือประมาณ31ปีในใบโทษจริงๆเหลือประมาณ31ปีถ้าหักวันจำนะแต่เขาจะไม่หักหรอกเพราะว่ามันยังหักแล้วมันยังช่วยอะไรไม่ได้ เขาก็จะปล่อยไปเรื่อยๆ ให้โทษมันลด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 ไล่ลงมา จน balance กับวันจำเราอะ ทีนี้พอหลังจากประกาศอภัยโทษปี25แล้วเนี่ย ก็มีข่าวลือ เข้ามาในคุก ว่า ต่อไปเขาจะไม่ยื่น ขอพระราชทานอภัยโทษให้นักโทษแล้ว เป็นคำพูดจากผู้นำในยุคนั้นนะเขาบอกว่า ยินดี หาเนื้อให้เสือกิน คือยินดีเลี้ยงพวกเราละหาเนื้อให้เสือกินดีฝ่าให้ออกมาหากินเอง ซึ่งคำพูดเนี้ย พอนักโทษ ได้ยินก็ เริ่ม ประหวั่นพรั่นพรึงแล้วว่า โอ้โห ถ้าเขาเลี้ยงเราอยู่นี้แล้วเราจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ โดยเฉพาะผมเนี่ยต้องอยู่อีก30 กว่าปีอะ <laughs> ในนั้น ไม่รู้จะเลี้ยงไหวหรือเปล่า <laughs> ในคุกบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยน จากที่เคยสนุกเฮฮา ล่าเริงส่วนเสกัน มันเริ่มเปลี่ยนมันเริ่มซึมเศร้าเหงาหงอย ผิดหวังจาก การได้กลับบ้านกับ ผิดหวังจาก คำพูด ที่ได้ยินมา มันก็เลยเริ่มแบบ ซึมคุกก็ซึมคนก็ไม่มีจิตใจที่จะทำงานที่จะทำความดีบางคนเนี่ยนั่งทำงานทั้งปีทั้งชาติเพื่อที่หวังว่า เราจะได้มีชั้นเขาจะได้ให้เราสอบชั้นเขาจะได้ เวลาเรามีอภัยเราจะได้รับอภัยสูงๆลดหย่อนผ่อนโทษสูงๆเพื่อที่จะได้กลับบ้าน ก็พยายามแต่พอ เจอแบบนี้ก็ทุกคนก็ ไม่มีกระใจไม่มีกระใจจะทำงาน ก็ไปปีหนึ่งผ่านไปเพราะว่า ยังไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นจริงไหม เพราะปกติทุกปีมันมีแต่พอปลายปีปุ๊บปลายปี26ปุ๊บรู้แล้วว่าไม่มี ปกติเดือนธันวาวันที่5เนี่ยต้องรอรับอภัยกันแล้วหรือไม่ก็วันที่12สิงหาก็รอรับอภัย แต่วันแม่วันพ่อเราจะมีโอกาสได้รับอภัยลดหย่อนไปแต่ละปีแต่ว่า ปี26เงียบไม่มีก็ขึ้นปี27ขึ้นปีที่2ปี27ปุ๊บว่า บรรยากาศเริ่มตึงเครียดมากขึ้นในคุก นักโทษเริ่มจับกลุ่ม อยู่กลุ่มใครกลุ่มมันเริ่มไม่ค่อยสุงสิงกันเริ่ม คุยกันเบาๆในกลุ่ม จากกลุ่มเราที่สมมติว่าเรามีสัก50คน แยกกันอยู่นู้น10คนตรงนี้15คนตรงนั้นอะไรเนี่ยแต่จริงๆคือกลุ่มเดียวกัน ก็กลายเป็นว่าต้องมารวมกัน เข้ามารวมมาอยู่บ้านเดียวกันเข้ามาในบ้าน ทำบ้านใหญ่สร้างบ้านใหญ่เข้ามาอยู่เพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรื่องราวในคุกมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาซึ่งไม่รู้ว่าจะเดาไม่ถูกหรอก เพราะฉะนั้นเป็นการที่เหมือนกับป้องกันตัวเอง ก็ต้องเอาพวก เข้ามาอยู่ในกลุ่มในบ้านให้เป็นก้อนเป็นก้อนให้ ใหญ่เพื่อที่จะ ต้านกับปัญหาที่กำลัง จะมีมา แม้ว่าเรายังไม่รู้ยังไม่เห็นแต่ว่า คนคุกเนี่ยมันจะรู้ว่า กำลังจะเกิดอะไรขึ้น กำลังจะมีอะไร ต้องมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างซึ่งรุนแรงหรือว่า งั้นจำเป็นจะต้องรวมพวกเอาไว้ <laughs> ก็ปี27ก็คืบคลานเข้ามาครึ่งปี จนถึงสิงหาก็ไม่มีถึงวันแม่ก็ไม่มี ทุกคนเริ่มปั่นป่วนคุกเริ่มปั่นป่วนคนเริ่มไม่อยากไม่ทำงานไม่ค่อยทำงานแล้ว โทษเริ่มแบบ แสดงปฏิกิริยาแบบ ออกเห็นได้ชัดอ่ะ ก็ มีการ สืบสาวเล่าเรื่องกันว่า มีนักโทษ รวมกลุ่มจับกลุ่มพูดคุยอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยสอดส่องดูแลเพื่อว่าไม่ให้เกิดสถานการณ์อะไร ก็ลากไปจนธันวา27ขึ้น28พอเริ่ม28นี่เริ่ม นักโทษเริ่มเข้มงวดเริ่มงวดแล้วสถานการณ์มันเริ่มงวดแล้วนักโทษไม่ทำงานแล้ว ทำน้อย ส่วนใหญ่เริ่มต่อต้านเริ่มไม่ค่อยนั่นแล้วเริ่มแบบ มีการพูดคุยอะไรกันมากมายเยอะแยะไปหมด จับกลุ่มกัน ก็ ผมก็ถูกจับหนังสือ ที่เคยเล่าให้ฟังว่าถูกจับหนังสือประมาณสัก200เล่มได้เป็นหนังสือเกี่ยวกับ การปฏิวัติมั่งเกี่ยวกับทฤษฎีมั่งหนังสือเรียนมั่งอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดแต่ว่า มันเป็นสิ่งของต้องห้ามในเรือนจำมันก็ห้ามมีสิ่งตีพิมพ์ แต่เราเนี่ยมีแล้วก็เก็บเอาไว้เขาก็ ค้นเจอ หนังสือ เป็นวรรณกรรมมั่งเป็นหนังสือ ละครเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยผมจะมีหนังสือไว้ เขาก็จับผมย้ายแดน อันดับแรกเลย ผมถูกจับย้ายแดน เดิมที่เราเคยอยู่แดน5มาเข้าปีที่7อยู่มา7ปีแล้วแดนเนี้ย อยู่ๆเขาจับเราย้ายเราอยู่จนเรารู้จักอะไรหมดมีเพื่อนมีฝูงเยอะแยะมีหน้ามีตาอยู่ เป็นนักกีฬาอะไรเคยโด่งดังอะไรเขาไม่สนใจเลย จับย้ายมึงเลยย้าย ผมก็ถูกย้ายไปแดน4ย้ายอยู่แดน4แล้วเขาก็เริ่มทยอย ย้ายนักโทษ คือเรือนจำเนี่ยเวลามีเหตุการณ์อะไรเขาจะพยายามสับนักโทษไม่ให้มันอยู่ด้วยกัน ครั้งแรกอาจจะสับห้องแยกย้ายห้องนี่ไปห้องหนึ่งไปห้องห้าห้องห้ามาอยู่ห้องสองห้องสองไปห้องสี่อะไรเงี้ยเขาก็สลับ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 ไม่ให้มันจับกลุ่มคุยกันได้ แต่บางฝั่งมันต้องสลับแดนเพราะว่ามันหลายแดน ก็ย้ายผมไปแดนสี่ เพื่อที่ ไปเจอคนที่ไม่ค่อยรู้จักมากมายอะไรไม่คุ้นเคย แต่แดนสี่ก็มีคนรู้จักเพราะว่าเราไปเล่นตะกร้อไปอะไรบ่อยก็รู้จักแต่ว่ามันไม่ได้ซีไม่ได้สนิทอะไร ผมก็ถูกจับย้ายแดนเขาก็ย้ายย้ายย้ายแล้วเขาก็ย้ายนักโทษ ที่มีโทษน้อยเนี่ยกลับ ต่างจังหวัดไปต่างจังหวัดส่งจังหวัดนู้นจังหวัดนี้มีย้ายทุกวันอ่ะ คือเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าคุกมันเริ่มมีอะไรผิดปกติมันเริ่มขยับสถานการณ์มันเริ่มขยับ ก็ย้าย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  แต่ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งว่า ผมเนี่ยโทษเหลือใบแดงเหลือ36ปี8เดือนเนี่ย มันย้ายไม่ได้ โดยปกติอ่ะแล้วโดยเฉพาะย้ายกลับมาราชบุรีเนี่ยราชบุรีเป็นเรือนจำกลางจังหวัด รับโทษแค่25ปี แล้วโทษผมเนี่ย36ปี8เดือนใช่ไหม หักประจำไป8ปี ก็ยังเหลืออีกตั้งเท่าไหร่36ปี หักประจำไป8ปี ก็ยังเหลืออีก28ปีอ่ะ ซึ่งมันยังสูงกว่า25ปีที่เขารับ เพราะว่า เรือนจำเนี่ยมันจะมีระบบการป้องกันความปลอดภัยไม่เท่ากัน สูงมีสูงมีต่ำ การป้องกัน ก็ ย้ายถูกย้ายมาราชบุรี ก็จับย้ายมา ผมก็มาจำได้ว่าวันที่มาฝนตกตลอดทาง มันเป็นเดือนสิงหาคม ก็ย้ายมา อยู่ได้ คือที่ย้ายมาเนี่ยหมายความว่า เขาคิดว่าจับตัวที่มัน เป็นหัวหรือว่าเป็นแกนอะไรเงี้ยเขาคิดว่าเราเป็นแกนนำอะไรผมก็ไม่ได้เป็นแกนนำอะไร เพียงแต่ว่าเราพอจะมีอิทธิพลพอสมควรคือมีเพื่อนเยอะมีอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ชอบ ศึกษาหาความรู้แล้วเขาก็ได้หนังสือที่เราเขาก็คาดว่าเราก็น่าจะอยู่ ในกลุ่มของพวกแกนนำ ก็จับเราย้ายมา โชคดีที่ย้ายกลับที่เก่า กลับมาราชบุรี อันนี้เดี๋ยวเรื่องกลับมาราชบุรีนี่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง <laughs> ทีหลังคือกลับมา พอกลับมาแล้วเนี่ยอยู่ไม่กี่วันหรอก ก็เกิด เหตุการณ์ ปฏิวัติที่บางฝาง เป็นวันพบญาติ วันที่4 สิงหา วันพบญาติวันสุดท้าย ก็ เกิดการปฏิวัติ นักโทษแดน6จับเจ้าหน้าที่ ยึดไว้เป็นตัวประกันคือแดน6เนี่ยกำแพงมันจะอยู่อย่างเงี้ยแดน6แล้วตรงนี้มันจะเป็นหน้าคุกเป็นหน้าประตูข้างนี้เป็นฝ่ายควบคุม นอกกำแพงก็คือ แดนหอประชุม มีสนามฟุตบอลแล้วก็มีแบบ อาคารซึ่งโล่งๆเหมือนกับเอาไว้ประชุมอะไรเงี้ยนะ เขาก็จัดงานพบญาติที่นั่น ซึ่งก็คืออยู่นอกกำแพงจากแดน6โทษแดน6ก็เฮ้หูโฮ อะไรกัน นั่นแล้วก็จับนายเป็นตัวประกัน วันที่4พอจับเจ้าหน้าที่เป็นตัวประกันก็ตอนนั้น ยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคของผบ.ผู้บัญชาการนะ ท่านสวัสดิ์ สรรเสริญท่านเป็นผู้บัญชาการอยู่ท่านก็ปีนขึ้นไปบนเชิงเทินหน้าแดน6หน้าประตูแดน6เอาโทรโข่งไปพูดไปถามว่าต้องการอะไร มีจุดประสงค์อะไร ข้างนอกก็ เอานักโทษที่ออกไปพบญาติเนี่ยรวมมาไว้เช็คไม่ให้ปะปนไปกับญาติที่ออกแล้วก็ผลักดันญาติให้ออกไป ออกจากคุกไป พวกนักโทษเนี่ยมันก็บอกว่า ต้องการให้ รัฐบาลอ่ะ ยื่นขออภัยโทษ ในวันที่12สิงหาคมซึ่งเป็นวันแม่ ให้แล้วก็ไม่ให้เอาผิดกับการที่มันดำเนินการอะไรในครั้งนี้ไม่ให้เอาผิดเอาโทษต้องอะไรต่ออะไรก็ยื่นข้อเสนอ เขาก็ รับฟังมาแต่ว่า พอมีการ นักโทษพอมีการจลาจลในคุกเนี่ย มันจะยุ่งยากมาก หน้าเรือนจำเนี่ยเขาก็จะปิดถนนไม่ให้รถผ่าน แล้วก็จะประกาศให้บ้านรอบๆที่อยู่รอบๆเรือนจำเนี่ยให้ปิดประตูให้สนิทเพื่อไม่ให้เผื่อนักโทษมันหนีออกไปมันจะได้เข้าแวะใส่ไม่ได้เข้าไปอยู่ไม่ได้ไม่ให้ขึ้นไปนอนชั้นบน เพราะว่าถ้าเกิดมีการยิงกันแล้วลูกปืนมันอาจจะ ไปโดนบ้านที่มันสูงเลยกำแพงขึ้นไปเนี่ย หน่วยดับเพลิงตำรวจคอมมานโดตำรวจภูธรอะไรไม่รู้ทุกหน่วยจะต้องมารวมกันอยู่ ที่คุกเพื่อรอฟังคำสั่งว่าจะคลี่คลายสถานการณ์แบบไหนจะคลี่คลายสถานการณ์ยังไง ในคุกก็เริ่มขยายวงขึ้นเรื่อยๆโดยการใช้โต๊ะกองเลี้ยง แบกไปแล้วก็พาดกับกำแพง แล้วก็ปีนขึ้นไปข้าม ไปร่วมกับเพื่อนอีกแดนหนึ่ง ก็จาก4ก็มา5 5ไป6อย่างเงี้ย3มา2 2ไป1อะไร ปนเปกันในคุกอะมั่วหมด เป็นสถานการณ์ที่น่ากลัวมากเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่จะเต็มหมดเลยทั้งบนป้อมทั้ง หลังกำแพงเขาพร้อมที่จะสอยทุกคนที่เข้าเขตอันตราย เพราะด้านในของกำแพงเนี่ยเขาจะมีเขตอันตราย3 เมตรก็จะมีลวดหนามอีกชั้นหนึ่งข้างล่าง แล้วที่กำแพงเขาจะเขียนเป็นตัวแดงเลยว่า เขตอันตรายห้ามเข้า ใครย่างเข้าไปตรงนั้นน่ะนายบนกำแพงเขาก็เตรียมสอย ถ้าเกิดว่า ไม่เชื่อฟังไล่ให้เข้าให้กลับไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยตอนหลังมันก็มีการเผาโรงงานเผาเอาทินเนอร์เอามาดมกันแล้วก็ร้องรำทำเพลงโฮฮากันอยู่ในนั้น แต่ว่า คุกเนี่ย จะบอกให้อย่างหนึ่ง ว่า ไม่ว่าคุณจะทำยังไงก็แล้วแต่ ขั้นตอนสุดท้ายคือ สมมติว่าเขาระงับเหตุไม่ได้เนี่ยมันรุนแรงมากข้างในเขาอาจจะไม่เข้าไปยุ่งเขาอาจจะปล่อย ให้มึงมั่วกันเองแต่ว่า ขั้นตอนสุดท้ายคือถ้ามึงเข้าเขตใกล้แพงเขายิงเขาสั่งยิงทันที ให้ใช้อาวุธได้เลย เพราะนั้นมันจะไม่มีทางรอดหรอกเพราะข้างนอกก็ยังมีตำรวจอีกเป็น กองร้อยกองร้อยต้องตชด.ทั้งพลล่มทั้งอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเขาขอมากำลังมา เพราะนั้นใครที่ติดคุกอย่าถ้าใครชวนทำอย่าไปคิดทำนะ <laughs> ไม่มีทางรอดหรอก ยังไงเขาก็ไม่ให้ออกไปข้างนอกได้ แล้วสถานการณ์ข้างในเนี่ย ถ้าเกิดยืดเยื้อสมมติว่าประท้วงวันหนึ่งไม่จบ ตกไปถึงกลางคืนไม่ขึ้นห้องนอน เขาตัดไฟตัดน้ำ เองก่อไฟกันเองข้างใน ก็มีปัญหาวุ่นวายต้องแก้แค้นกันเองมั่งแทงกันเองมั่งไม่พอใจทะเลาะกันอะไรวุ่นวายหมด เป็นสภาพที่ น่ากลัวแล้วก็ ใครที่ ไปติดคุกหรืออะไรนะ <laughs> ถ้าเกิดพลาดพลั้งไปนี่เตือนไว้ล่วงหน้า <laughs> ถ้าเจอสถานการณ์แบบว่าชวนปฏิวัติชวนจลาจลอะไรอย่าไปเอาพยายามไม่ เข้ากลุ่ม แล้วพวกนี้มันจะบังคับด้วยนะ เพราะนั้นเราก็ต้องทำตัวให้ถูกว่าทำเหมือนเข้าแต่ว่า ไม่ได้จริงจังอะไร นะ ปรากฏว่ามันยืดเยื้อไปถึงวันรุ่งขึ้น เขาก็ดูสถานการณ์แล้วว่ามันไม่ยอมคลี่คลายแน่เพราะว่ามันมีการเผาโรงงานเผาอะไรแล้วรถดับเพลิงมันก็เข้าไปยาก ในคุกอะกำแพงมันเยอะ แพงไม่รู้กี่ชั้นแต่กี่ชั้น มันเข้าไปถึงข้างในยากอะ ก็เลย ให้ตำรวจหน่วยจลาจล เข้า ก็จัดการมาตั้งแต่แดน4 5 6พอมาถึงแดน6เนี่ยแดน6มันไม่ค่อยยอมสู้ไงเพราะแกนนำมันมารวมอยู่ที่นั้นอยู่ที่แดน6ในสุดก็ยิงตาย หลายศพ <laughs> ที่แดน6 <laughs> เนี่ย เป็นเรื่องที่เล่าต่อมาจากคลิปที่แล้ว หลังจากปี25แล้วมาจนถึงปี26เนี่ยตอนนี้ผมกำลังนั่งอัดคลิปแล้ว บ้านใกล้ๆเนี่ยมันมีงานที่มันเปิดเพลงมาเสียงดังๆเนี่ย มันไม่รอให้ผมอัดเสร็จก่อนนะ <laughs> ไม่รอให้ผมคุยเสร็จก่อนนะ <laughs> มัน มีงานเพราะนั้นก็ ฝาก แฟนคลับเตือนแฟนคลับทุกคนว่า นี่คือประสบการณ์ อย่างหนึ่งที่มาเล่าให้ฟังอย่าถ้า ต้องไปอยู่ในคุกหรืออะไรใครมาชักมาชวนให้ทำอะไรที่มันผิดกฎของเรือนจำหรืออะไรก็อย่าไปทำนะครับรักษาตัวให้ดีเพื่อจะได้ออกมาได้อยู่ข้างนอกได้สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ <laughs> เสียงเพลงเริ่มดังขึ้นเยอะๆแล้ว